สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปครับไปเมืองครับ รังที่10 ฮังที่10ที่ผมเจอไว้นะครับตั้งแต่ ก่อนน้ำจะท่วมนะครับนี่คือครับรังที่10รังสุดท้ายของ ที่ผมได้หาได้เจอไว้ก่อนน้ำท่วมนะครับ จะเหลือหรือไม่เหลือครับถ้าเหลือจะใหญ่แค่ไหนครับผม ครับผมเป็นเมืองเนาะครับผม นะครับ บรรยากาศนะครับ อยู่ป่าน้ำเล็บแมว นะครับ พาพี่น้องไปเมืองนะครับผม จะเหลือหรือไม่เหลือนะครับ บรรยากาศครับผม จะเหลือหรือไม่เหลือ ครับภาวนาว่าให้เหลือเนาะกับให้เหลือนะครับผม เพราะว่าถ้าเหลือเนี่ยเพราะว่าฮังนะครับน่าจะใหญ่เติบเนาะพี่น้องน่าจะรังใหญ่ พอสมควรเนาะครับเพราะว่าผมเห็นไว้ ครับยันนะครับนี่คือนะครับนี่คือ ครับรังที่10ฮังที่10นะครับ ผมเจอไว้ผมพอไว้ครับผมขอไปมึงนะครับ นะครับ ผม นะครับ ครับ อยู่ป่านี่ครับผม ครับนี่คือครับรังที่10ฮังที่10ที่ผมเจอไว้นะครับที่ผมพอไว้ เจอไว้นะครับก่อนน้ำจะขึ้นนะครับก่อน อุทกภัยจะมาจะท่วมหลายนะครับผมนี่ ครับผม พาไปมึงครับผม ครับผม เห็นนะครับผม จะเหลือหรือไม่เหลือครับ โอ้โหครับเหลือครับเหลือโอ้โหนี่ครับ ใหญ่มากครับใหญ่มากครับผมใหญ่มากนะครับผม ใหญ่มากครับผมนี่ครับนี่ครับ อยู่อุ้มน้ำเล็บแมวพี่น้องนะครับผมอ่ะ ครับขอเวลาผมนะครับ จัดสถานที่นะครับ แป๊บเดียวครับพี่น้องถาเข้าเดียวครับผม ขอบคุณ FC ขอบคุณ กลุ่มอาจารย์พันทุกกลุ่มกันแล้วกันเนาะกับที่อนุญาตให้ผม นะครับลิงก์คลิปเข้าไปในช่องของท่านขอบคุณ FC ทั่วประเทศไทยครับผม รอแป๊บหนึ่งครับผม โอเคนะครับ นะครับน้ำไหลครับผมน้ำเยอะนะครับ พุ่มน้ำเล็บแมว นะครับ น้ำเยอะ นี่คือรังครับรังที่10นะครับผมรังที่10ที่ผมเจอไว้นะครับ จากนี้ไปก็คือนะครับต้องหา ใหม่นะครับผมนะ หมายก็ว่าที่ผมเจอไว้นะครับผม ครับ น้ำเล็บแมวพี่น้อง เล็บแมวนะครับผม ใหญ่มากครับใหญ่มาก จริงๆครับใหญ่จริงๆ นะครับผม นี่นะครับ ใหญ่จริงๆครับ ช่วงนี้น้ำกำลังมีพี่น้องนะครับน้ำหัวน้ำกำลังมีนะครับกำลังมีครับกำลังมีครับผม แต่ว่าปัญหาก็คือ นี่ ครับ น้ำครับน้ำนะครับ น้ำบักเล็บแมวพี่น้อง นะครับผม โอ้โห ครับ รังใหญ่มากครับผม ข้างในพี่น้องข้างในดี ครับ ดูก่อนนะครับว่าน้ำจะมีหรือไม่มีครับผม ดูนะครับดูนะครับ โอ้ น้ำเยอะมากครับ น้ำเยอะมากครับน้ำเยอะมากเลย น้ำเดือดแมวพี่น้องครับ โอ้โห ใหญ่มากครับใหญ่มาก นะครับ ดู ใหญ่มากครับใหญ่มากอ่ะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะนี่นะครับ หนองน้ำเลี้ยงแมวไหล ครับผม ไงพี่น้องไง ผม น้ำน่าจะเต็มนะครับผม น่าจะนะครับน่าจะ น้ำน่าจะเต็ม นะครับผม นะครับผมนี่นะครับ ช่วงหลังนะครับช่วง ผมว่าไม่น่าจะถึง ประมาณเดือนหนึ่งครับประมาณเดือนหนึ่งครับผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ น่าเสียดายเนาะไม่มีใครถือกล้องให้เนาะ ครับ ครับ ใครจะสมัครมาถือกล้องให้เด้อนะครับ สมัครนะครับ มาถือกล้องให้นะครับผม โอ้โหครับน่าจะดูครับน่าจะดู ครับน่าจะดูนะครับ น่าจะดูนะ น่าจะดู อ้าว ครับน้ำเยอะนะครับพี่น้องครับน้ำอะไรครับน้ำเล็บแมวครับน้ำเล็บแมวครับน้ำเล็บแมวนะครับ นี่นะครับผมน้ำเล็บแมว น้ำเยอะจริงๆนะครับ ครับ นะ โอ้น่าจะมีคนถือกล้องให้นะครับผม ไม่เสียดายนะ ตัวอ่อนเยอะครับตัวอ่อนเยอะ นะครับผม นะครับ ครับ นะครับผม นะครับ ตัวอ่อนเยอะโอ้ยหนามครับหนามพี่น้องน้ำ น้ำเยอะครับน้ำเยอะมากครับ โอ้ยน้ำครับน้ำ เยอะมากนะครับผม กรรไกรก็ไม่คม นะครับ เนาะต้องลงทุนซื้อกรรไกรไหมครับผม กรรไกรบุคม โอ้โห โอ้แต่จะขาดโอ้ย น่าเสียดายก็น่าเสียดาย ครับ ขาดครับผม ครับ น่าเสียดายนะครับผม ขาดเลยครับน้ำมีครับน้ำมี ครับน้ำมีนะครับแต่ไม่เต็มนะครับผม โอ้โหนี่ครับ น้ำมีแต่ไม่เต็มนะครับน่าเสียดาย น้ำมีนะครับแต่ไม่เต็มนะ เนาะ นี่ครับ น่าเสียดายนะครับผม น่าเสียดาย น้ำมีแต่ไม่เต็ม นี่ก็ตัวอ่อนครับผม โอ้พี่น้องน้ำข้อน้ำ นะครับ นะครับผม นะครับตัวอ่อนครับผม นะครับผม นะครับ พี่น้องครับครับ นี่นะครับ นะครับ ตัวอ่อน ครับ นี่ครับฮะ <coughs> ครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องนะครับทั้งนี้นะครับ ตัวอ่อนพอมีนะครับน้ำ ครับ ครับผม น้ำก็พอมีนะครับนี่ครับขาดเลยครับผม นะครับผมขาดนะครับ น่าเสียดายนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ นี่คือฮังที่10ฮังสุดท้ายในฤดูกาลที่ผมเจอไว้พอไว้นะครับ ต่อไปก็คือ เป็นการนะครับ ผมจะพยายามก็หาไปเรื่อยๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ